แต่คุณณัฐมนต์พาไปดูเรื่องราวดีๆ กับโรงงานสีเขียว โรงงานกรีนนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆของจังหวัดกำแพงเพชร
ใช่ค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรเองนะคะ ทางด้านของอายิโนโมโตะเนี่ยเขามีการชูโรงงานกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบของโรงงานสีเขียวเพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วก็หนุนพลังงานทดแทนนะคะขับเคลื่อนกระบวนการผลิตรักโลกสู่องค์กรธุรกิจคาร์บอนต่ำค่ะ นี่แหละค่ะที่โรงงานอายิโนโมโตะกำแพงเพชรนะคะ 369 หมู่ที่ 3 ถนนกำแพงเพชรท่ามะเขือ ตำบลคณะเทียมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะอายิโนโมโตะเนี่ยเขาขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ลดโลกร้อนทุ่มทุนกว่า 1,500 ล้านบาทนะคะก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมจากชีวมวลค่ะก็เดินหน้าผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะคะเพื่อลดการใช้กระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานที่จะก่อให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
โดยก็ได้มีการยกย่องให้โรงงานกำแพงเพชรฐานการผลิตผงชูรสอายิโนะโมะโต๊ะนะคะ แล้วก็วัตถุปรุงแต่งรสอาหารไรโบนิวคลีโอไทด์ทายิไทแล้วก็ I+G นะคะนำร่องต้นแบบโรงงานสีเขียว The Greennet Friendly Factory นะคะของกลุ่มบริษัทในประเทศไทย ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการทุ่มเทเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมให้ได้ 50% พร้อมกับมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะ แล้วก็เป้าหมาย Net Zero ภายในปี 2593 ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเองก็ได้มีพิธีเปิดโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมจากชีวมวล อย่างเป็นทางการโดยมีมิสเตอร์อิชิโร่ ซากะกุระนะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอายิโนะโมะโต๊ะประเทศไทยจำกัด เป็นประธานในพิธีร่วมด้วยกับนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ดร.อรทัยพงษ์รักธรรมที่ปรึกษาโครงการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและฝ่ายเลขาธิการ องค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน นายเพชรบุญช่วยดีรองผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และคณะสื่อมวลชนก็เข้าร่วมไปตรวจเยี่ยม แล้วก็ไปดูในงานครั้งนี้ พร้อมร่วมชมโรงงานต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ของโรงงานอายิโนะโมะโต๊ะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยมิสเตอร์อิชิโร่ สกะกุระท่านก็บอกว่ากลุ่มบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะนั้นมุ่งตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยการดำเนินการสู่ธุรกิจการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจ ตั้งแต่การบริหารจัดการวัตถุดิบ การผลิต พวกผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการต่างๆ ตลอดจนการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมถึงการดำเนินการเพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการใช้พลังงานทดแทน หรือพลังงานหมุนเวียน การจัดการของเสีย แล้วก็การใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในปี 2544 บริษัทเองก็ได้มีการก่อตั้ง FD Green ประเทศไทยจำกัดขึ้น เพื่อที่จะเป็นต้นบริษัทต้นแบบทางธุรกิจ เพื่อสิ่งแวดล้อมของกลุ่มบริษัทในการจัดการกับผลิตภัณฑ์ร่วมนะคะ ซึ่งก็จะได้มีการทำกระบวนการผลิตผงชูรสแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อประโยชน์ทางการเกษตรค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของผลจากการทุ่มเททำให้อายิโนะโมะโต๊ะนั้นเป็นโรงงานที่ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เป็นโรงงานที่ได้รับการรับรองจากสถาบันต่างๆ มากมาย เช่นเมื่อปี 2551 องค์การบริหารการจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นองค์กรระดับนานาชาตินะคะ เขาก็รับรองว่าโครงการการใช้พลังงานชีวมวลจากแกลบเพื่อเพิ่มผลผลิตไอน้ำในการแทนการใช้น้ำมันเตา มีส่วนช่วยลดสภาพแวดล้อม และก็ช่วยลดสภาวะโลกร้อนจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และยังได้รับการรับรองมาตรฐานระบบบริหารสิ่งแวดล้อม IOS ขออภัยค่ะ ISO 14001 นะคะ รวมถึงรางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 4 และรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้อายิโนะโมะโต๊ะเองก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตแล้วก็เคียงคู่อยู่กับสังคมไทยภายใต้การดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและตลอดไปค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นโครงการดีๆนะคะคุณผู้ชมที่ทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นนะคะ ยังคงอยู่ได้ท่ามกลางกับเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ